สวัสดีครับโค้ชฮอนดะนะครับวันนี้นะครับจะมาบริหารกล้ามเนื้อหลังนะครับโดยวันนี้จะใช้นะครับการบริหารกล้ามเนื้อ trap นะครับกล้ามเนื้อ trap ก็คือกล้ามเนื้อ trapezius นะครับโดยวันนี้จะเน้นในส่วนของ middle นะครับก็คือช่วงกลางหลังนะครับท่านี้นะครับที่เล่นนะครับสังเกตได้ไหมครับเราจะจับแบบนะครับหงายมือขึ้นนะครับ หงายมือขึ้นมานะครับแล้วก็นะครับดึงลงมานะครับซึ่งการจับหงายมือลักษณะนี้นะครับจังหวะบีบสุดท้ายเนี่ยนะครับจะเกร็งในส่วนของกล้ามเนื้อ middle trapezius นะครับหรือว่าช่วงกลางหลังสังเกตดูดีนะครับนะฮะนะฮะตรงช่วงที่มือนะครับเทรนเนอร์วิทจับอยู่นะครับผมจะโฟกัสในส่วนของกล้ามเนื้อ trap นะครับให้หลังนะครับช่วงกลางนะครับมีการบริหารและทำให้มันมีความหนานูนตรงช่วงนะครับบ่าหรือว่าช่วงกลางหลังนะครับ ท่านี้นะครับเล่นน้ำหนักที่สามารถ control ได้ดีใน จำนวนครั้งประมาณ สิบห้า ครั้งนะครับน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นอาจจะลดเหลือ สิบสอง หรือว่า สิบ ครั้ง นะครับเราจะจับแบบนะครับหงายมือขึ้นมานะครับ สังเกตนะครับถ้าเกิดว่าถ้าเราเล่นน้ำหนักที่เยอะนะครับการที่เรามี strap นะครับรัดข้อมือก็จะช่วยนะครับใช้แรงจากข้อมือน้อยลงนะครับแล้วก็ไปโฟกัสในส่วนของกลางหลังได้ดีขึ้นแนะนำนะครับสำหรับคนที่เล่นหลังนะครับสมควรที่จะมี strap นะครับจะได้ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อหลัง นะครับทำนะครับ สิบถึงสิบห้า ครั้ง นะครับเล่นนะครับก็ประมาณ สี่ เซตนะครับไม่รวมเซต warm นะครับ นะครับ จังหวะ control นะครับเนิบๆช้าๆนะครับจังหวะสุดท้ายนะครับให้กดสะบักเข้าหากันให้ได้นะครับเป็นไปได้นะครับให้ค้างไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง วิ นะครับ นะครับท่านี้นะครับพยายามโน้มตัวไปด้านหลังนิดนึงนะครับถ้าเกิดเรานะครับทำตัวตรงนะครับลักษณะการลงมาเนี่ยนะครับจะไปอยู่ที่แลดนะครับหรือว่ากล้ามเนื้อปีกมากกว่านะครับถ้าเกิดเราเอนหลังนะครับก็จะนะครับทำงานในส่วนที่ผมชี้นะครับในส่วนของแท็บ middle นะครับหรือว่า middle trapezius นะครับตรงช่วงกลางหลังสังเกตนะครับท่านี้นะครับ ก็คือท่า low นะครับการจับลักษณะเหมือนกันครับเราจะคว่ำมือ นะครับแล้วก็เอนตัวมาด้านหลังนิดนึงนะครับแล้วก็บีบจังหวะสุดท้ายนะครับเหมือนอย่างในวิดีโอนะครับเห็นไหมครับจับแบบนะครับคว่ำมือขึ้นมานะครับแล้วก็ดึงมาเอนตัวไปด้านหลังนิดเดียวครับนะครับแล้วล็อกจังหวะสุดท้ายให้ได้ นะครับทำสิบถึงสิบห้าครั้งนะครับสังเกตไหมครับเอียงตัวมาด้านหลัง นะครับน้ำหนักต่อไปนะครับจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นมานะครับแต่ว่าฟอร์มนะครับต้องพยายามให้เหมือนเดิมนะครับหรือว่าโกงน้อยกว่าเดิมนิดเดียวนะครับจังหวะสุดท้ายเอนตัวมานะครับล็อกสะบักช่วงนะครับหลังส่วนนะครับด้านบนให้ได้นะครับช่วงกลางหลังนะครับภาพชัดๆนะครับ สังเกตนะครับการทำงานของสะบักนะครับจะมีการบีบเข้าหากันแล้วก็ดึงขึ้นช่วงบนนิดหนึ่งนะครับการที่เราจะดึงเข้าช่วงบนได้คือเราต้องเอนตัวมาด้านหลังสักนิดหนึ่งนะครับนะฮะเห็นไหมเอนตัวมาด้านหลังนิดหนึ่งจะมีการบีบสะบักนะครับแล้วก็งัดข้อศอกขึ้นมาด้านบนนะครับท่าต่อไปนะครับที่ท่าที่เน้นในส่วนของ middle trap นะครับอีกท่าหนึ่งนะครับก็จะใช้ในส่วนของ Smith Machine นะครับซึ่งการจับนะครับวันนี้นะครับจะเน้นการจับแบบนะครับคว่ำมือนะครับนะฮะเช่นกันครับโน้มตัวมาด้านหน้าแล้วงัดข้อศอกด้านหลังนะครับท่าที่เล่นมานะครับในวันนี้นะครับจะเป็นท่าที่โฟกัสในส่วนเดียวกันนะครับใช้น้ำหนักที่ control ได้ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับสังเกตไหมฮะทำไมถึงมีนะครับตัวที่เป็นตัวเหยียบ step ขึ้นมานะครับเพื่อทำให้นะครับเราโน้มตัวมาหน้าได้ดีถ้าเกิดสมมติว่าไม่มี step เนี่ยครับจะทำให้เรายกขึ้นมาแล้วมันติดเข่านะครับเราต้องการที่จะงัดนะครับบาร์นะครับให้แบบว่าเข้าไปตรงที่หลังส่วนกลางนะครับก็จะมี step ขึ้นมาแล้วก็โน้มตัวหน้าให้มากที่สุดนะครับทำประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งเช่นเดียวกันนะครับท่าสุดท้ายนะครับที่น้องวิทย์จะเล่นจะเป็นท่าแถมนะครับจะเน้นนะครับในส่วนของกลางหลังแล้วก็ตรงปีกท่านี้เน้นน้ำหนักที่ไม่หนักมากนะครับ control ให้ได้ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับจะทำให้หลังนะครับส่วนกลางแล้วก็หลังปีกแรดนะครับทำให้มันกว้างแล้วก็ยาวขึ้นครับนะครับท่านี้นะครับปิดท่าสุดท้ายนะครับเพราะว่าเป็นท่าที่ใช้น้ำหนักไม่เยอะมากนะครับลองนำไปทำดูครับสำหรับกล้ามเนื้อ middle trap นะครับสำหรับคนที่อยากจะมีหลังนะครับที่กว้างๆหนาๆนะครับแล้วก็มีเอวที่เล็กๆนะครับต้องพยายามพัฒนาหลังส่วนด้านบนครับวันนี้นะครับโค้ชฮอนดะนะครับแล้วก็เทรนเนอร์วิทย์ก็ขอตัวลาไปก่อนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับขอบคุณครับ